การล้าง
อะไรนะคะทุกคน
แค้นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ มิตรภาพต่างหาก
สู่สวรรค์จะมา
ทไวไลท์
จะได้ใจฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะ
ตรงนี้นะคะทุกคน มีคนแสดงไหมทุกคนไปดูกัน มีว่าทุกคน เอ๊ะ อะไรอะ
สู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืม สู่สวรรค์จะมาเพราะลูก
ทำไมคนนี้แม่งแต่งแปลกๆ วะ
Ja gut, weil es kommt nach Bielefeld noch unentschieden.
ดูดิทุกคนมีคนแสดงอยู่นะ
สู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืม
Ja?
สู่สวรรค์จะมาเพราะลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้
อันนี้คือพี่ไม่เล่นหรอก
Ist Wolfsburg, direkter Vergleich.
พี่เล่นอะไรนะ
Mhm.
อยากเล่นอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะทุกคน พี่สมัครเรียบร้อยแล้ว แต่ทุกคนอาจจะพี่คิดว่าพี่ไม่ได้สมัครเพราะว่าพี่เล่นเล่นเล่น เข้าไปเนาะ โอ เค
Tobi merkst du noch, oder?
เรามาเล่นกันเลยค่ะทุกคน
Tobi.
แป๊บหนึ่งขอถอดแมสกัน โอเคทุกคนมาเลย
Leo, kannst essen.
ว่านาย
Wie nein?
ไม่หิวอ่ะ
Na?
ไม่หิวจริงๆ
Warum? Hm, für dich? Leo.
<laughs> ดูทุกคน ดู
Mhm.
ก็ประมาณนั้นนะคะ
Leo, Lasagne.
นาย
Wie nein?
ไม่กินเหรอ อันนี้ดีไหมอ่ะทุกคนนี้น่ารัก <laughs> ไม่เอาดีกว่าทุกคน พี่คิดว่าพี่เอานี้ดีกว่า นี่นะคะทุกคน อันนี้คือว่า พี่ก็
Wollen
จะมาเลือกภาพกันหน่อยนะ พี่จะเลือก
Und reklamieren, was, gell?
ภาพนะทุกคน
Wenn er reklamiert,
แป๊บนึงนะคะทุกคน
Ja, das ist doch ein Überleger.
Du
อันนี้พี่จะเริ่มตั้งแต่
meckerst doch auch immer mit die geben Schiedsrichter rum.
เด็กจนโตเลยนะคะ
Wenn man dir dafür immer eine gelbe Karte geben würde,
เวอร์วังอรังเวอร์ <laughs> เต
ja, dann würdest du kein Fußball mehr spielen.
เต็นเต็น
Ich mir ja so lange die Recht drin.
อยู่ไหน ครับ นี่นะคะทุกคนตั้งแต่พี่ยังเล
Nur vom Spiel eigentlich.
Warum? Was bringt dir das?
็กๆจนโตเลย
Nicht.
นี่นะ
Ja, wir können das weitermachen.
คะ
Hm?
Wir können das weitermachen.
<laughs> ดูสิ
Nee.
มาพี่จะเริ่มเลยนะคะ โอเคทุกคนวันนี้ ต่อไปเราก็จะมา ตอนพี่โตใกล้ๆแบบนี่ อันนี้ก็ประมาณว่าพี่ใกล้ๆ พี่คิดว่าพี่ลืมตั้งอะไรบางอย่างนะครับ พี่คิดว่าพี่ไม่เล่นดีกว่า โอเค อุ๊ยอันนี้น่ารักน้องเนซึโกะ ยี่เขายังฮิตดาบพิฆาตอสูรเหมือนพี่มาก โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาดูใน Google กันนะคะ อันนี้พี่ ไม่เกี่ยวนะคะทุกคน มาพี่ อันนี้คือทุกคนไม่น่าจะเคยเห็นตอนทอมแอนเจอรี่แบบคนนะคะ พี่เคยเห็นแล้วโคตรน่ารักเลย แต่จริงๆแล้วทอมกับเจอรี่เนี่ยเป็นแฟนกันนะ มีใครรู้บ้างอ่ะ
Hm?
โอเค อันนี้คืออะไร
2-0. Erwartbares Ergebnis.
โอ้ย เจอรี่กับอะไรใคร
Habe ich auch gesessen drin. Ganz einfach, das ist freies Geld.
สงสารทอมกับเจอรี่แฮะ อ๋อ
Wirklich Geschenk.
น่ารักอ่ะ รูปทอมกับเจอรี่ โอ๊ะ <laughs> เหมือนโดราเอมอนอะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าโดราเอมอนกับโดบิตะเขาเป็นแฟนกันนะ ไม่ใช่ ทุกคนลองคิดดู โดเรมอน โดบิตะ เนี่ย จับคู่กับโดบิตะ <laughs> น้องลองคิดดู แม่ง ตายแล้วลูก เอ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน มันมีอันนึงอ่ะ แบบคนอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับทุกคน ศาสนาโดราเอมอน <laughs> เฮ้ย ถามจริง ศาสนาของโดราเอมอนจริงจริง ทุกคนมาดูดิ โคตรน่ารักเลยอ่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนดู แมงดา <laughs> พี่เป็นสาววายนะคะทุกคน บอกเลยคือว่าพี่เป็น โดราเอมอนกับโนบิตะ พี่จะลบคำว่าจับคู่กันนะคะ โอเค โอ๊ย เฮ้ย แบบคน แบบ คน โอเคทุกคน เรียบร้อย แบบคนมันก็ น่าจะมีนะทุกคน เพราะว่าพี่เคยเห็นอยู่ คือแบบว่าโนบิตะแบบคนแม่โคตรได้เลยโว้ย เนี่ยทุกคน อะไรอ่ะ อันนี้ไงทุกคน คืออันนี้ทุก คน แต่ ทุกคนอย่า ถ้าใครอยากเข้าไปดูก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะ ทุกคนต้องอ่านเองนะ เพราะว่าอันนี้มัน พี่ไม่อยากจะลง ทุกคนต้องไป search ใน Google เอาเองนะครับทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะ เพราะอันนี้มันก็ดูได้ สองอันเนี้ยมันดูได้คืออันนี้กับอันนี้นะคะทุกคน ที่อยู่ตรงใกล้ๆ อันนี้ทุกคน เนี่ย สองภาพเนี้ยนะคะทุกคน เดี๋ยวทุกคนไม่รู้ อันนี้พี่ตอกย้ำนะ ทุกคนต้องไปหาดูเอาเอง ถ้าทุกคน
Schönes Tor durch Borré, dann
อุ๊ อันนี้มันดูได้ด้วยเหรอ อ๋อลืมไป
Rasen,
อันนี้มันดูไม่ได้นะคะทุกคน
Scheitelseite ein wunderschönes Tor.
อันนี้มันดูได้
Perfekt von Geiger
นะทุกคน
im Winkel und dann nach einem super Angriff
อันนี้คือพี่อาจจะต้องเลื่อนเร็วๆหน่อยเนาะ
Bayern Moment
ถ้า อันนี้คือไม่ใช่พี่นะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ เฮ้ย อ๋อลืมไป
Eins, das durch Abseits aberkannt wurde.
ปั๊ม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  มันยาวมากเลยอะทุกคน
Geht hier rot mit Adliger, ja, den Ball von Diaby vollstrecken kann im Schienbein, Flüssig Kapur einen sensationellen
เนี่ย มันไม่ยอมปรากฏให้เห็นแฮะ ทำไมมันไม่ยอมปรากฏให้กูเห็น ฮะ
Kopfball. Dann Dudziak mit dem
นี่นะคะทุกคน
Anschlusstreffer, sehr gute Arbeit von Leweling an der
โอเค
linken Außenseite und dann kurz vor der Halbzeit
นี่นะคะ ทุกค
hat man ihnen dadurch wieder den Wind aus den Segeln genommen.
น จิ๊บจิ๊บ
Hincapié mit einem sehr guten Abschluss, sehr schön herausgespielt und wenn sie die zweite Halbzeit gegangen wären, hätte man gedacht, vielleicht
จิ๊บ ทุก คนต้องมาดู เอาเอง กันนะ
geht da noch was, aber Halbzeit 1 wird wieder zu schwach.
Und wir geben Gas, so wie die Meister. Blitzstart 2-0
ก็จะประมาณ
Ja, und hier guter Lauf von Burka mit seinem schwächeren Fuß, trifft den Ball von oben,
นี้นะคะทุกค น พี่ต้องเลื่อน เร็วๆเพราะ
muss der Torwart länger stehen, stehen bleiben, Kerwan.
ว่า
Also er macht es dadurch ganz einfach.
น้องท้อง นะ
Fällt das Spiel Abschluss
คือแบบมัน 18 บวกชิบหาย
etwas schlampig, aber er kann die Bälle aufs Tor und dann
โอเค ทุกคนพี่ต้องขออภัยนะคะ
hat er natürlich Chance, dass er rein und hier
ทุก คนที่พูดคำหยาบ
sieht der Torwart wieder nicht gut aus. Ja, es stehen sehr viele
เพราะว่ามัน
Mainz und Wolfsburg Spieler im 16er, aber das ist nicht das Tor
คือพี่สาวไว้นะคะทุกคน
Bar.
อะไรอ่ะทำไมโดบิตะน่ารักจังไม่ใช่โดบิตะดิ เฮ้ยเหมือนโดบิตะ
Raus ist es aus der Position.
อันนี้เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะแต่งเป็นโดบิตะเวอร์ชันผู้หญิงนะคะ
Der Ball wird dann wunderbar durchgesteckt vom Sievers.
มาทุก คน
Und in diesen Situationen hat ein Spitzenmittel ist oft die einzige oder beste Möglichkeit durch die Beine des Torhüters.
เดี๋ยวนะ อันนี้คือ ข้อมูลเบื้องต้นของ
Aber
เรื่องตัวละคร
muss er innen dafür schießt er den Ball und dann ist es Schwerter,
โนมิตะ
da Seegert kann nicht reagieren.
อายุ 16
Und
เสียชีวิตโดย ไม่ทราบสาเหตุวัด
hochverdiente Führung bei den Schweden
Hochverdient auch die Führung des VfL Bochum 3:0 in Augsburg.
ชื่อโน มิตะ
Wir freuen uns auf Hälfte 2 und später auf den Platz.
อายุ 11 ยังมีชีวิต นายเอกครับผม <laughs> โดบิตะร่างปลอมตัวเพราะโนบิตะ เหมือนผู้หญิงเกินไปและสวยเกินไปวัด โอเคโดราเอมอน <laughs> อายุ ไม่มีอายุ <laughs> เพื่อนคิดไม่ซื้อขอโดบิตะ <laughs> อันนี้คือพี่อาจจะอ่านผิดผิดถูกถูกบ้างนะคะทุกคน โอเคทุกคน ทำไมมันเป็นอย่างนี้ตอนแรกมันก็ไอ้นี่ได้อยู่ไม่ใช่